ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่บริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัด และบริษัทเซ้นส์ เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด
สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ ZENSE Entertainment เสนอ ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต1 ล้านบาท
สวัสดีครับพบกับผมวราวุธ เจนธนากุลและนี่คือตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand เวทีนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับผู้แพ้ครับหนึ่งผู้แข่งขันที่สามารถเอาชนะ10นักสู้ของเราได้นะครับรับเงินรางวัล1ล้านบาทจากไส้กรอกไก่ BKP เรายังอยู่กับผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับโอ้โหนักร้องสาวที่แบบแดนสะบัดจริงๆคนนี้กระแตอาสยาม สวัสดีครับ แม่คราวที่แล้วดวลกันไปเบาๆคนละข้อ
เบาไป
เบาไปเบาไปไม่ให้เกียรตินักสู้จากทางบ้านเลยเบาไปไหมฮะคุณโบ
ค่ะ ใช่ เบาไปค่ะ
หมายถึงน้ำหนักอะฮะ
ไม่ใช่คำถามค่ะ
อ๋อคำถามเบาไป
ค่ะ
นะฮะ
เขาก็เบานะเขาก็เบาเหมือนกัน
เบาอะไรฮะ
เบาหวานนะครับเริ่มถามหา
เมื่อวานก็มีคนอำหนูอย่างเงี้ยแหละ
เป็นไงจ๊ะ
วันนี้หนูจับทำผัวไปแล้ว
ทำไมกระแตถึงเลือกคุณโบล่ะ
ก็ เลขหนึ่งเป็นเลขมงคลดีค่ะ เขาน่าจะลงคนแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อน่าจะลงคนแรก
ใช่
หนูเข้าใจว่าหนูสวยกว่าเขาเขารับไม่ได้หรอกที่เจอคนสวยกว่า
ยังมั่นใจอย่างนั้นอยู่นะฮะ เอาล่ะวันนี้กระแตพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
อ่ะถ้าพร้อมนะครับเกมจะเริ่มขึ้นเมื่อเข้าไปยืนประจำตำแหน่งเชิญเลยครับกระแตอาสยาม
โอเค
ยังอยู่ในก้าวแรกสู่เงินล้านของคุณกระแตอาสยามนะครับส่วนคุณโบนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทครับมาลุ้นกันต่อเลยว่าใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามต่อไปเป็นของคุณโบครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาวุธสำหรับยิงให้ลูกออกจากลำกล้องด้วยกำลังดินระเบิด
ปืนค่ะ
ถูกต้องครับ อ๋อมีท่าด้วย
มีท่าด้วย
โอ้โหแหมเริ่มออกท่าทางแล้วมีความมั่นใจ
ความมั่นใจเริ่มมา
กลับมาที่คุณกระแตครับ
ครับ
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ อาการที่ทำให้อาหารหรือสิ่งอื่นๆที่อยู่ในปากล่วงลำคอลงไปถูกต้องครับกลืนครับ
กลืนค่ะ
กลับมาที่คุณโบครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ฟื้นจากหลับ
ตื่นค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ๊ย
กลับมาที่คุณกระแต20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ แจ่มใสเบิกบาน
ชื่นมา
ถูกต้องครับชื่นครับ
ทำไมไม่มีสด
กลับมาที่คุณโบ
ชื่นเฉย
ค่ะ
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ มีไอน้ำซึมซาบอยู่
มีไอน้ำซึมซาบอยู่ อะไรอ่ะฟืน ลื่นปืนลื่นพื้น ลื่นอะไรปืน
นึกอะไรได้พูดออกไปเรื่อยๆครับมีไอน้ำซึมซาบอยู่นึกอะไรได้พูดออกไปครับ
ปืน ไอน้ำ
แล้วครับแล้วครับ
น้ำคืออะไรปืนปืนลื่นพื้นพื้น
แล้วครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ครับแล้วครับหมดเวลาครับโอ้โห เกิดอะไรขึ้นกับคุณโบ
ตื่นเต้นอะตื่นเต้นแทน
คุณกระแต ตอบได้ไหมมีไอน้ำซึมซาบอยู่
น่าจะเป็นชื้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับชื้นไงฮะ
อ๋อเหรอ แอ
ชื้น
เนี่ยนึกไม่ออก พื้นก็มา
เบอร์มีพื้น
ปืน
ขืนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
และผู้ชนะในการดวลครั้งแรกได้แก่คุณกระแตอาสยาม
ครับ
คุณโบครับ
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างในการแพ้ครั้งนี้
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ตื่นเต้น
ค่ะ
ในฐานะที่คุณกระแตชนะคุณโบคุณโบมีอะไรอยากจะพูดกับคุณกระแตซะหน่อยไหม
ก็ขอให้ได้1 ล้านกลับบ้านนะคะ
สาธุเดี๋ยวหนูแบ่งให้200
พูดแล้วนะ
200โอเคได้เลยยืมกระโปรงสะบัดก่อนได้ไหมคะเผื่อเพิ่มความมั่นใจอะไรอย่างงี้
พูดแล้วนะ เดี๋ยวเอาให้ พี่เอก่อนไปหนูขอฝากผลงานช่อง7ไว้หน่อยนะ
ได้เลยครับ
ก็ Still Standing Thailand นะคะอย่าลืมติดตาม
ขายผลงาน
น่ารักอ่ะ
โอ้โหเป็นคนที่น่ารักมาก
รักรายการเนาะ
เคยคิดไหมครับว่าตอนเราตกไปเราจะสภาพแบบไหน
ตกยังไงก็ได้อย่าให้หนูเสียโฉมแล้วกัน ตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็สนุกมากด้วยค่ะดูอยู่ที่บ้านแตกต่างมากค่ะเพราะดูอยู่ที่บ้านเนี่ยรู้สึกสบายชิวๆคำถามที่ตอบได้เกือบทุกคำถามเลยค่ะ <laughs> พี่กระแตฝากไว้ก่อนเลยนะแม้หนูสาแต่งตัวร้องเพลงแล้วก็เต้นเพลงพี่เนี่ยเป็นแฟนคลับพี่เนี่ยพี่กลับมาเรื่องหนูคนแรกแค้นมากเลยคอยดูนะข่าวหน้าจะเอาคืนให้เข็ดเลย <laughs> เจอกัน
และวันนี้เราก็มีกิฟต์เซตจากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ BKP มอบให้ด้วยนะครับ
เอาล่ะมาดูกันครับว่าค่าหัวของคุณโบคือเท่าไหร่100จนถึง 40,000 บาทครับ
40,000
100 บาท
กราบขอบพระคุณสำหรับรางวัล
โอ้โห ง่ายๆไงสมราคา
โอเค
ดวลไม่กี่ข้อไปเลย นะฮะลงไปชื้นอยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้ เอาล่ะตอนนี้เหลือนักสู้อยู่บนเวที9ท่านครับหันไปมองรอบๆเลยกระแตจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่2ของคุณครับ ดูเลยครับ
เบอร์ไหนดี จริงเหรอ พี่แคทแล้วกัน
เลือกหมายเลข3คุณแคท
ค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้คุณก็เลือกเขาก็ชุดแดงๆนี่ก็ชุดแดงอีกเหมือนกัน
ชอบสีแดงค่ะจริงๆ
ชอบสีแดงอ่ะคุณใส่สีแดงมาเตะตาเขาเลยอ่ะคุณแคทเชิญแนะนำตัวครับ
แคทธนพรดวงชมพูค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ ตอนนี้ประกอบธุรกิจค้าไม้เก่าอยู่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
โอ้
มีอะไรอยากจะบอกคุณกระแตไหมครับ
แคทเป็นแมวนะคะ จะตะปบพี่กระแตให้แหลกเลยค่ะ
เอาดิ เอาละครับเลือกมาแล้วนะครับการดวลระหว่างคุณกระแตและคุณแคทและนี่คือการดวลครั้งที่2ของคุณกระแตอาสยามครับ และนี่คือก้าวที่2สู่เงินล้านของคุณกระแตอาสยามนะครับส่วนคุณแคทนักสู้จากทางบ้านสู้เพื่อเงินค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของตัวเองสูงสุดถึง 40,000 บาทใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้คำถามแรกเริ่มที่คุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับมาร่วมกันเพื่อปรึกษาหารือ
ประชุมค่ะ
ถูกต้องครับแหมชัดเจนเลย อัคราชัดเจนไหมประชุมถูกต้องคุณซันประทับใจเลยใช่ไหมฮะ
ประทับใจเลยครับ ประชุมครับพี่เอครับ
ถูกต้องนะฮะ
ครับผม
ครูสอนภาษาไทยหรือเปล่า
ดีมากเลยกลับมาที่คุณกระแตบ้าง
โอ้
ชัดไหมฮะ
อักขระชัดเจน
ค่ะอุ้ย
ก็ถูกต้องนะฮะ20
ครับ
วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ เครื่องดอกไม้ไฟของจีนทำด้วยกระดาษสีแดงอัดแน่นห่อดินปืนถูกต้องครับประทัดครับ
ประทัดค่ะ
ยอด
ถือว่าประเดิมได้สวยกันทั้งสองคนเลยกลับมาที่คุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ จัดทำขึ้นคิดทำขึ้นสร้างขึ้น
ประดิษฐ์ค่ะ ประดิษฐ์
ถูกต้องครับประดิษฐ์ครับ กลับมาที่กระแตครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ แนบชิดกันทาบกัน
ประกบ
ถูกต้องครับ
เก่งมากพี่
กลับมาที่คุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ปรับปรุงให้เห็นสมควรเหมาะสม
ปฏิรูปค่ะ
ถูกต้องครับปฏิรูปครับ กลับมาที่คุณกระแตครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ แบบสำหรับดูวันเดือนปีถูกต้องครับปฏิทินครับ
ปฏิทินค่ะ
กลับมาที่คุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ ชื่อของนายกรัฐมนตรีคนที่29ของประเทศไทย
ประยุทธ์ค่ะ
ถูกต้องครับ แม่ข้อนี้ลุ้นลึกๆกับคุณแคทยังไงก็ไม่รู้นะฮะว่าจะตอบออกมาชัดเจนถูกต้องครับกลับมาที่คุณกระแตครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ หมายถึงแผ่นดิน
ปฐพีป่ะ
ถูกต้องครับปัตตภีนะครับ เอาละครับโอ้โหการดวลครั้งนี้นี่เรียกได้ว่าสูสีกันทั้งสองคนเลยยังไม่รู้ผลแพ้ชนะใครจะเป็นผู้ชนะในการดวลครั้งนี้เดี๋ยวกลับมาลุ้นกันต่อหลังเบรกโฆษณาครับ
ชอบสีแดงบอกแล้วหนูเก็บสีแดงทุกคนใครมีสีแดงหนูไล่เก็บหมดเลยค่ะ
โอ้โห สันสันยิ้มยิ้มแล้วสันรองเท้าแดง
ผ่านค่ะ
สนับสนุนโดยมันฝรั่งทอดกรอบโรเลอร์โคสเตอร์ โตโยต้าวีออส แป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัม สนับสนุนโดย French Cafe Rich Espresso แบรนด์รังนกแท้ อาหารเช้าเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮลเกรน
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 2 ของคุณกระแตอาสยามกับนักสู้จากทางบ้านคุณแคทนะครับเริ่มดวลครั้งที่ 2 กันต่อ คำถามต่อไปเป็นของคุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ วิชาว่าด้วยเหตุการณ์ที่เป็นมาหรือเรื่องราวของประเทศชาติตามที่บันทึกไว้เป็นหลักฐาน
ประวัติศาสตร์ค่ะ
ถูกต้องครับประวัติศาสตร์ครับ อ่านประวัติศาสตร์ก็ได้ประวัติศาสตร์ก็ได้นะครับถูกต้องนะครับกลับมาที่คุณกระแตครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ จังหวัดที่ตั้งของพระราชวังไกลกังวล
ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ถูกต้องครับ กลับมาที่คุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เผชิญหน้ากันอยู่ต่อหน้ากัน
ประจันหน้าค่ะ
ถูกต้องครับประจันหน้าครับ
ว้าว
กลับมาที่คุณกระแตครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ปรากฏชัดชัดเจนแจ่มแจ้งแน่นอน
ประจักษ์ค่ะ
ถูกต้องครับ
ยอดพี่แต่
อย่ายากอย่ายาก
โอ้โหมีลุ้นมีลุ้น
อย่ายากสิ
กลับมาที่คุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ เอาสิ่งเล็กๆน้อยๆมาติดมาต่อกัน
ประติดประต่อค่ะปะติดประต่อ
ถูกต้องครับปะติดปะต่อนะฮะ อักขระนิดนึงนะฮะ
อ๋อพี่อักขระต้องถูกด้วยใช่ไหมคะตายแล้ว
ตอนแรกแบบประนี่ไม่ใช่นะต้องปะติดปะต่อนะครับ
ชีวิต
เอาล่ะกลับมาที่คุณกระแต
เอาใหม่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 
20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ ซ่อมแซมทำให้กลับคืนดีเหมือนเดิมมักใช้กับวัดวาอาราม
ปฏิสังขรณ์
ถูกต้องครับปฏิสังขรณ์ครับ
เข้าวัด
โอ้โหสองสาวนี่ถามอะไรตอบได้ทั้งคู่เลยกลับมาที่คุณแคทครับ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ อาจารย์ผู้เป็นเอกหรือยอดเยี่ยมในทางวิชาใดวิชาหนึ่ง
ปรมาจารย์ค่ะ
ถูกต้องครับปรมาจารย์ครับ
เก่งมากเลยครับ
กลับมาที่คุณกระแตครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ การให้คำมั่นสัญญาโดยถือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง
ปฏิญาณค่ะปริญญา
ไม่ใช่ครับ
ปฏิภาณ
ไม่ใช่ครับ
สนับสนุนโดย Vaseline Deep Restore Lotion Samsung Galaxy A9 Pro
กลับเข้าสู่ตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับยังอยู่ในการดวลครั้งที่ 2 ของคุณกระแตอาสยามกับนักสู้จากทางบ้านคุณแคทนะครับกลับมาที่คุณกระแตครับ20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน3ครั้งกับคำถามนี้ครับ การให้คำมั่นสัญญาโดยถือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง
ปฏิญาณปริญญา
ไม่ใช่ครับ
ปฏิภาณ
ไม่ใช่ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านนะครับกลับมาที่คุณแคทครับการให้คำมั่นสัญญาโดยถือเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือความสุจริตใจเป็นที่ตั้ง
ปฏิญญาณค่ะปฏิญญาค่ะ
ถูกต้องครับปฏิญญานะฮะ
โอ้เก่งอ่ะไม่รู้
เฮ้ย
เฮ้ยรู้อ่ะเก่งอ่ะ
จริงๆ คุณกระแตพูดออกมาเกือบถูกแล้วนะมันไม่ใช่ปฏิญาณปฏิญญา
อ๋อ หนูก็นึกว่าปฏิญา
นะฮะ เคยได้ยินไหมครับแบบ
ปฏิญญาปฏิญา
เวลาประเทศหลายๆประเทศเข้ามาประชุมกันมีปฏิญญาสากล
อ๋อ
นะฮะก็คือการให้คำมั่นสัญญากันระหว่างประเทศลักษณะนี้ อ่านปฏิญญานะ
ปฏิญญาโอเค
เอาละครับ
เก่งมาก
ปฏิญา
โอ้โห และคุณกระแตใช้ตัวช่วยไปแล้ว1ครั้งนะครับตอนนี้และคุณแคทสามารถตอบได้
กรี๊ด
คำถามต่อไปเป็นของคุณกระแตนะครับ
ครับ
เอาละตั้งสติให้ดีครับคุณกระแต 20 วินาทีตัวช่วยในการผ่าน2ครั้งกับคำถามนี้ครับ ยาประเภทที่มีสารที่สกัดจากผลผลิตของเชื้อจุลินทรีย์ใช้ยับยั้ง
ปฏิชีวนะค่ะ
ถูกต้องครับ ยาปฏิชีวนะนั่นเองก็คือยาประเภทที่มีสารที่สกัดจากผลผลิตของเชื้อจุลินทรีย์ใช้ยับยั้งการแพร่พันธุ์ของแบคทีเรียกลับมาเป็นกระแตคนเดิมแล้วยังตอบได้แล้วตอนนี้กลับมาที่คุณแคทครับ
เฮ้ย
20 วินาทีต้องตอบให้ถูกกับคำถามนี้ครับ หนังสือสำหรับค้นหาความหมายของคำที่เรียงตามลำดับบท
ปรานุกรม ปรานุกรม
ไม่ ใช่ครับ ใกล้เคียงครับ ดูดีๆครับ นึกอะไรได้พูดออกมาครับ
ปานุกรรม ปานุกรม
ไม่ใช่ครับหมดเวลาครับโอ้โห
อะไรอ่ะ
คุณกระแตตอบได้ไหม
ไม่แน่ใจ
ปทานุกรม
โอ้โห
โอ้โหนึกว่าจะดวลกันนานกว่านี้แล้ว
อันนี้หนูไม่รู้เลย เฮ้ย
นะครับ และในที่สุดการดวลครั้งที่ 2ผู้ชนะก็คือคุณกระแตอาสยาม
ยาก โอ้ยตื่นเต้น
แต่ต้องใช้ตัวช่วยไป1ครั้งเลย
ยากมากอ่ะ
โอ้โห
อะไรที่เป็นเกี่ยวกับสับๆนี่หนูจะมากเลย
อ้าวแต่ก็ถือว่าชนะจนได้คุณแคทครับมีอะไรอยากจะบอกคุณกระแตไหมครับ
บอกว่าได้เงิน1 ล้านไวๆนะคะ
อ๋อขอบคุณค่ะน่า
ได้เงิน 1 ล้านไวๆนะ
ครับผม
รักสาธุ
คุณกระแตครับเขาทำให้คุณเสียตัวช่วยไป1ครั้งมีอะไรอยากจะบอกเขาหน่อยไหมฮะ
อยากจะบอกว่า <laughs> เก่งมากนะคะเก่งมากแต่ว่า กลับบ้านไปก่อนเพราะว่าหนูชอบสีแดงบอกแล้วหนูเก็บสีแดงทุกคนเลย
อ๋อเก็บสีแดงเก็บไป1แล้วนี่คนที่2
ใครมีสีแดงหนูไล่เก็บหมดเลยค่ะตอนนี้
โอ้โห สั่นยิ้มยิ้มแล้วสั่นรองเท้าแดง ไม่มีแรงนะไม่มีอะไรแดงแล้ว
ถ้างั้นผมมีสิทธิ์เก็บนะคุณทิ้งแล้วอะ
โอ้ยพี่ผมซื้อมาแพงพี่
ฮะ
ผมซื้อมา
โอ้แล้วหายากด้วย
ไม่ขายได้ต่อเลยเนี่ย
คุณแคทครับ
คะ
รู้สึกยังไงตอนนี้
รู้สึกว่าพื้นมันสั่นๆยังไงไม่รู้อย่าเพิ่งตกนะ
พื้นมันสั่นๆยังไงพื้นมันเหมือนเดิมเลย
หรือขาหนูสั่น
เรายืนสั่นๆเองหรือเปล่า คุยกันมองหน้ากันคุยกัน
ต้องเต้นต้องเต้น
เอาลงได้แล้วไม่คุยแล้วค่ะ
มองหน้ากัน ไม่คุยแล้ววันนี้มีครอบครัวมาเชียร์ด้วยใช่ไหมครับมีใครบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
อยู่ตรงไหนคะพ่อกับแม่
มี พ่อแม่น้อง
พ่อแม่น้องคิดว่าตอนนี้เขาจะทำหน้ากันยังไงอยู่
นั่งอยู่บนนี้ป่ะ
เขาก็คงจะให้ตกไวๆรีบกลับบ้าน
อยากให้ตกไวๆ
ใช่
ตอนนี้บอกเลยเขากำลังหัวเราะคิกคักคิกคักอยู่เลย
ใช่เย็น
อยากจะเห็นลูกตกลงไปพร้อมหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วยืนตรงๆยิ้มสวยๆยิ้มสวยๆสบายๆทำใจให้สบายเรากำลังจะไปสบายแล้ว
ไม่ยิ้มนะ
ไม่ยัง
อ๋อยังใช่ไหมหายใจลึกๆนะครับมองตรงๆมองที่คุณกระแต
ยังครับพี่
บ๊ายบาย
ความรู้สึกเหรอ ทีแรกก็ตอบได้ดีมาก พอหลังๆ ตื่นเต้นกดดันด้วยเวลามันวิ่ง ไอ้คำว่าประธานุกรม ถ้ามีเวลาอีกนิดเดียวก็จะตอบได้ค่ะ
และวันนี้เราก็มี gift set จากผลิตภัณฑ์ไส้กรอกไก่ BKP มอบให้ด้วยนะครับ
เอาละครับมาดูกันครับว่าเงินค่าหัวของคุณแคทคือเท่าไหร่ครับ100จนถึง 40,000 บาท เสียไป1ตัวช่วยด้วย
โอ้โหสุดยอด
กระแตจะได้เงินกลับมา 5,000 บาทครับ
อ่ะคุ้มคุ้ม
สะสมไป2คนตอนนี้ 5,100 บาท
เย้ขอบคุณค่ะ
เอ๊ะรู้สึกสีแดงจะค่าหัวน้อยๆทั้งนั้นเลย
เอาสีอื่นบ้าง
คนหนึ่ง 100คนหนึ่ง 5,000 เอาละ 10,000 20,000 40,000 ยังเหลืออยู่นะครับเอาละครับมองไปรอบๆเลยตอนนี้เหลือนักสู้อยู่8ท่านบนเวทีคุณจะเลือกหมายเลขใดมาเป็นการดวลครั้งที่3ของคุณครับ
เก็บเหรอ
เก่ง
มองแรงมองแรง มองแรง
ใครดีอ่ะ เอา
เลือกหมายเลข7เลยน้องแพตตี้
เปลี่ยนฝั่ง
คนนี้เขาไม่มีสีแดงเลยนะ
พูดไปอย่างนั้นแหละ
แพตตี้ครับเขาเลือกคุณมาเป็นการดวลครั้งที่3มีอะไรอยากจะบอกคุณกระแตไหม
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็สู้เต็มที่
สู้เต็มที่เอาละเอาละโอ้โหไม่ยอมแพ้กันเลยทีเดียวนะครับการดวลระหว่างคุณกระแตกับคุณแพตตี้ใครจะเป็นผู้ชนะ ต้องมาตามลุ้นกันต่อในวันต่อไปครับ วันนี้นะครับต้องขอขอบคุณยามาฮ่าสินเชื่อบุคคล Promise Toyota Vios ผลิตภัณฑ์แม็กกี้วาสลีนเอสโคลาเนสเล่โกโก้ครันช์ซีเรียลโฮเกรนโอโม่พลัสแป้งเด็กจอร์นสันบลอสซัมครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แบรนด์รังนกแท้และไส้กรอกไก่ BKP ครับ ท่านผู้ชมนะครับที่สนใจอยากมาเป็นนักสู้ในรายการนะครับส่งรูปถ่ายพร้อมประวัติของตัวท่านเองมาตามที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับกลับมาพบกับความสนุกตื่นเต้นแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง7สีกับรายการตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand พบกันใหม่สวัสดีครับ
กระแตตัวเล็กแค่นี้จะสู้เสือสิงห์กระทิงแรดอย่างผมได้ไงครับ
ไม่ใช่ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
แตกบาง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับเร็วครับ เร็วครับเร็วครับ หมดเวลาครับโอ้โห